ฟินมากเลยนะจกพุงเนี่ย
จกพุงหน่อย
อาจ๊ะจ๊ะจ๊ะอืม
ฮะ ฮะ ฮะ
ไหนให้จกพุงหน่อยดิให้
อืม
เออ
จกพุงหน่อยดิจกพุงหน่อยจกพุงหน่อยเออ
ให้พี่นิดจกพุงให้พี่นิดจกพุง
อืม
จกพุงหน่อย ไหนจกพุงหน่อยน้ำตาลทำไมวะ
ดูดิตัวใหญ่มากเลย
อืมน้ำตาลสร้างภาพ
น้ำตาลตอแหลก่อนหน้ากล้องหน่อยสิ
ค่ะ จ้า
ตาตาตอแหล
เออ
ไหน
หน่อย
ดูดูดู
น้ำตาล
อุ้ย
โอ
ตาตาเบ้อร์แหลทำไงวะตาตาเบอร์แหลจุ๊บจุ๊บจุ๊บหน่อย
เออ
อืม
เป็นมากเลยน้ำตาล
อืม
ไปเล่นกับพี่นิดเล่นกับพี่นิด
สร้างภาพก่อนดิ
เออ
ทำงานก่อนสิ
แล้วทำงานก่อนเอาไปไหนไปไหน
อะไรอะไรไหนไหนไหนไปไหนไปไหน
อ่านะให้
อ่ะเล่นกับพี่นิดก่อนเลยพี่นิดเล่น
ค่ะ
สร้างภาพก่อนสร้างภาพก่อน
ก่อนเลย อืม
หนวดจะมันเป็นแมวสร้างภาพ
โดนลุมนะ
อืม
แมวตัวใหญ่
อือหือ
แมวยักษ์
แมวเนี่ยสนุกกันใหญ่เออ น้ำตาลโอเคไหมวันนี้เออ
เ
วันนี้ไม่ต้องมามาเรียกตาเรียกยายมาอยู่เป็นเพื่อนแล้ววันนี้มี
ออ
มีเพื่อนเพื่อนมาหาแล้วมีเพื่อนยายมาหาแล้วอืม
มีเพื่อนมาหา น่ารักมากๆอ่ะ
โอ้โห ดูทำหนวดดูทำหนวด
นึกว่าปลาดุกกระโดดไปแล้วอะ
เอ อ
<laughs> โอ้โห
ฟินเลยอ่ะน้ำตาล
ค่ะโอ้โห ค่ะ บอกพี่นิดกับพี่ปุ้ยมาใหม่มาบ่อยๆนะอืม
อื ม อืมมาเกาท้องเหรอ
<laughs> ค่ะ
ไม่หันเคี้ยวนี่กัดฟันอยู่จะฟัน
อืมเหมือนกันเหมือนกันเนี่ย
ค่ะค่ะ อ่ะอ่ะโอ้โหนะอะไรนะโอ้โห
อืม กอดหน่อยกอด
โอ้โห
ตอแหลจังเลย
อีกทีกอดอีกที
โอ้ยจุ๊บจุ๊บ
อื
โอ้โห
เอ้ยฉันหมั่นไส้
ม
ค่ะ
อืม
กอดกอดกอดแม่ปุ้ยแน่น
อืมอืม
อืม
อะไรครับมองกล้องด้วย
อืม เด็กขาดความอบอุ่นค่ะ
อืม เอ๊ะ
จุ๊บจุ๊บหน่อยจุ๊บจุ๊บหน่อยจุ๊บจุ๊บหน่อย
อืมจุ๊บพี่อ่ะจุ๊บพี่นิดล่ะ
อาฉันหมั่นไส้เธอจังเลยเธอมาดู
จุ๊บจุ๊บหน่อย โอ้
มันเขี้ยวมันเป็นน่ะน้ำตาลเป็น
จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บหน่อยจุ๊บ
หรอ
มากเลยเหรอ
จุ๊บหน่อยเออจุ๊บ
เหรอ
อืม
จุ๊บหน่อยจุ๊บจุ๊บื
อ ม
ฉันหมั่นไส้เธอ
อืม
อืม
จัง
อืม
อืม อยู่เป็นมากเลยอะหนูอะอืม
อืม
อืม
โอ้โห
อืม
จริงมันหมั่นไส้ที่หมั่นเขี้ยว
ค่ะ
มันเขี้ยวหนูกัดฟันเหมือนกันแหละ
ค่ะค่ะอ่ะ
ฟันเหี้ยนหมดละ
อื
<laughs> ฟันสึกหมดใช่ไหม
ม อื
คุณยายมันหมั่นเขี้ยวอ่ะ
ม
ค่ะฟันสึกหมดแล้ว
อืม ไว้มาหาน้ำตาลใหม่นะมาเกาท้องให้ใหม่นะ
อืม อ
อืมื
ม
อืมน้ำตาลตัวใหญ่
อ้าวครับครับน้ำตาลครับ
ครับสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บมา
ค่ะอ่ะจุบ
ค่ะ
จุบจุบเอ่อแม่ปุ้ยทีเออ
อ่ะจุ๊บ อืม อื
เออ
มอืมอืมไป
นางจับไปยังไงก็อยู่นะ
เออเก่งอ่ะ
อืม แต่
น้ำตาลน้ำแมวเซเลบนี่หว่า
อื
อ่าแต่ไม่ยอมให้ใส่เสื้อตำรวจ
ม นะ
ค่ะอย่างอื่นยอมนะค่ะ
อ่าโอ
คุณยาย
น้องปุ้ยขอบคุณนะคะ
เคค่ะค่ะขอบคุณค่ะคุณยาย
ขอบคุณนะคะอืม
อึดอัดจังเลยเฮียให้